น้อยอ่ะไม่อยากได้ตัวนี้อ่ะเฮ้ยหรือว่าเราจะได้ secret นะ สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาแกะกล่องจุ่มกันอีกแล้วกับน้องลาบูบู วี สอง อันนี้เป็นการแกะกล่องลาบูบู วี สอง ของเราครั้งแรกนะ แต่เรามีอยู่แล้วนะตัวหนึ่งเป็นสีแบบหน้ากล่องเลยเราดูกันว่าวันนี้เราจะได้สีอะไรขออย่างเดียวแค่ไม่เอาสีซ้ำกันเองพร้อมไหม สแกนแล้วนะหนึ่งสอง เฮ้ยหรือว่าเราจะได้ secret นะพร้อมนะหนึ่งสองเฮ้ย
ไลน์ ขออย่างเดียวแค่ไม่เอาสีซ้ำกันเอง
ทุกคนเราได้สีครีมอีกแล้วเป็นสีเดิมที่เราได้ครั้งที่แล้วเลยน้อยมากตัวนี้เป็นของแท้นะเราสั่งมาจากในตะกร้า TikTok เดี๋ยวเราปักตะกร้าไว้ให้เราเช็คโค้ดหลังกล่องเรียบร้อยแล้วนะมันขึ้นนะว่าเป็นของแท้น้อยอ่ะไม่อยากได้ตัวนี้อ่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามมาให้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย น้อยอ่ะไม่อยากได้สีนี้แล้วว่าคือได้สีนี้ไปแล้ว